สวัสดีครับ ปาแชนแนลครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ เลยมาย่างเลาะๆ รั้วๆ มาย่างเลาะรั้วริมบ้านข้างบ้าน เห็นนี่แหละครับ วัสดุอุปกรณ์ วัตถุดิบเฮามื้อนี้ครับ นี่ ในฮังนี่แหละครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก คิดว่าน่าสิมีไข่มดแดงกันครับ นี่ฮังน้อยๆ นี่ฮังหนึ่ง เดี๋ยวเฮาสิมาแหย่กันครับ ว่าฝนเริ่มตกแล้ว คิดว่าน่าสิมีไข่มดแดงครับ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิไปแหย่กันครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ โอ้ พุ้น เป็นตามีไข่เด้นี่ พุ้น มันหย่อนลงไหมครับ มันหนักไหมครับ น่าสิหนักไข่ น่าสิมีไข่อยู่ครับ โอเคครับ ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวเฮาสิแหย่ไข่มดแดงครับ แหย่แบบว่าบ่ต้องแหย่ครับ อันนี้สิเป็นแบบว่าหักง่าเอาโลดครับ เพราะว่าต้นมันบ่สูงครับ มดแดงสิหลายจักหน่อยครับ <laughs> มาแล้วครับ เราก็สิสั่น ปรากฏว่ามาลุ้นกันครับว่าสิมีไข่บ่ครับ สั่นเบิ่ง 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 โอ้ มีบ่ไข่อะ โอ้ ไข่ตรงครับ มีไข่อยู่ มีไข่อยู่ ค่อยๆ สั่นออกครับ เพราะว่าสั่นแฮงเดี๋ยวไข่มันสิออกไปนำ เห็นไข่บ่ครับ มีแม่เปียงพร้อมนี่ มดกัด มันสิมีของ ไข่บ่หลายปานใดครับ ฮังนี่ นี่ฮังบ่ใหญ่ครับ ไข่บ่หลายปานใดครับ นี่ใส่แป้งครับ ใส่แป้งไล่มดจักหน่อย เรามาได้ลองฮังใหม่แล้วครับ บัดทีนี้ ฮังมันหันมันหน่อยโพด ฮังใหม่ครับ อันนี้ใส่แป้งหน่อยเลยนะครับ สั่นๆ เบิ่งนะ นี่ครับ อันนี้ใส่แป้งแล้วครับนี่ อันนี้เรียกออก เรียกมดแดงออกจักหน่อยแล้วครับนี่ มันก็เลยอันนี้อยู่ครับ ใส่แป้งเอาเด้อครับ สูตรนี้บ่ได้แบบว่า บ่ได้เอาใส่น้ำเอาครับ อันนี้ใส่แป้งแล้วก็ให้มันแดงมันไปครับ นี่ผสมกัน เดี๋ยวเราสิไปเรียกออกดีๆ แล้วก็สิไปก้อยครับ ยำไข่มดแดง นี่ครับ ส่ำนี้แหละ ไปไปไป พอแล้ว พอแล้ว ไปเรียก ไปเรียก มดกัด บัดทีนี้ได้แล้ว เราสิเอามาล้างครับ ใส่กระซ้อนล้างครับ ล้างเอาแป้งออกครับ เทใส่จานเลยบัดทีนี้ โอ้ อันนี้ไปก้อยครับ ใส่ถ้วยดีๆ ไปก้อย เฮาได้ไข่มดแดง เฮาแหย่มาแล้ว เฮาก็มาคัดส่วนผสมครับ นี่ครับ บัดทีนี้สิมาก้อยเด้อครับ บัดทีนี้ นี่ ส่วนประกอบก็สิมี นี่แหละครับ ไข่มดแดง หอมแดงซอยครับ นี่ แล้วก็หอมใบครับ ใบหอม นี่ครับ ข้าวคั่วครับ นี่ พริก พริกป่นนะครับ แล้วก็จะอยากมักเผ็ด จักหน่อยก็ใส่พริก พริกสดครับ พริกชี้ฟ้าสด สุกแล้วครับ หน่วยสุกครับ นี่แหละครับ มดกัด มดกัด โอ้ ธรรมชาติของแท้ตัวนี้ มาปุ๊บก็มาก้อยเลย มดก็กัดครับ อันนี้น้ำปลานะครับนี่ ใส่บ่หลายดอกครับ เพราะว่าหลายๆ มันสิเค็มโพด ส่วนผสมพร้อมแล้วก็จัดเลยครับ คนเข้ากันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ของผม ผมมักกินเผ็ด ผมก็สิใส่พริกหลายหน่อยนะครับ สำหรับผู้ใดบ่มักเผ็ดก็อาจสิบ่ต้องใส่บักพริกหลายครับ นี่แหละครับ มดกัด นี่แหละครับ คนเข้าไป คนเข้าไป หอม หอมข้าวคั่วครับ พี่น้อง หอมข้าวคั่วขนาดเลย นี่แหละครับ ฝนตกแล้วไข่มดแดงออกเลย ออกไข่ ก็เลยเอามาหาไข่มดแดงมาก้อยครับ โอ้ หอม หอมข้าวคั่วขนาดเลยครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับ เดี๋ยวใส่ลองเบิ่งก่อนครับ ใส่แล้วก็ซิมลองเบิ่งก่อน ว่าสิพอดีบ่ครับ คันใส่หลายๆ มันสิเค็มโพด มันสิแก้ยาก ของผมนี่บ่ใส่ สูตรนี้บ่ใส่ผงชูรสนะครับ สำหรับผู้ใดมักก็ใส่ก็ได้ครับ บ่ว่ากัน แต่ว่าสูตรนี้บ่ใส่ครับ ซิม ซิม บ่ทันนัวปานใด ใส่น้ำปลาอีกหน่อย คนต่อ โอ้ มดกัดครับ เอา ซิมมึงเลยกันนะ นี่ ใส่บักพริกนำ หอมข้าวคั่วครับ รู้สึกว่ามันนี่ มันนัว ใส่เบิดซะ น่าสิพอดีดอกน้ำปลา ใส่หลายๆ บ่ดีครับ เค็ม โดยปกตินี่ คันใส่น้ำปลาหลายเกินไปนี่ มันสิเค็มครับ มันก็แม่นอยู่แล้วล่ะครับ คันใส่หลายเค็มคือว่า เอาซิมใหม่ทีนี้ เรียบร้อยครับ ก้อยไข่มดแดงครับ มาเด้อครับ กินก้อยไข่มดแดงนำกันครับ แซ่บดีอยู่ครับ สำหรับบรรยากาศฝนตกเช้าใหม่ๆ ครับ แหย่ไข่มดแดงมาก้อยครับ เอาซิมเบิ่งใหม่กันนะ หอมข้าวคั่วดีครับ สุดยอดครับ อาหารชั้นสูง แหย่เอานี่แหละครับ ยังแซ่บ ถืกมดแดงกัดจักหน่อยครับ ลุย สุดยอด อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปอาหารแบบ คลิปแบบเกี่ยวกับป่าๆ มาให้เบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วก็กดติดตามให้นำนะครับ ลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ โอ้ เผ็ดดีอยู่